สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันครับวันละสองรอบนะครับสองรอบนะหุ้นนิเคอิเช้าหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิเช้านี่ก็คือเก้าโมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาชมกันเลยนะนี่คือเช้า หนึ่งสองสามเน้นที่สามนะครับ สองกับสามนะ เจ็ด สอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับแล้วก็ สองสามนะครับสี่สามนี้นะครับ เข้ามาประจำตลอด สามนะครับ เด่นที่สามนะครับสี่สามนะ ใครชอบหนึ่งก็หนึ่งมาใส่เรื่อยนะครับสามนะครับ นะครับลูดอันนี้ชุดเจาะนะ นี่ชุดวินนะครับเอาไปวินนะครับลูดวิ่งตรงนี้นะครับ เราเน้นที่สามแล้วก็เอาสามสุดท้ายนะครับ สามนะครับ นี่คืออีกเช้าเก้าโมงครึ่งนะครับก็ตามนี้นะครับ วันนี้นะครับ คนชอบก็นำไปใช้ ไม่ชอบไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับ เก็บเอานะครับเก็บเอานะครับได้เวลา ทานอยู่เนาะทานอยู่นะครับตามนี้แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงแหบๆนะเสียงเสียงแหบเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เป็นนักร้อง ครับ หลังจากที่เป็นนักร้องเสียงแหบเสียงดีขึ้นนะครับแหบมหาเสน่ห์